เจ็บเลย นมแตก
วันนี้หม่าม้ามาแล้วนี่
คุณแม่นึกก็มานี่ ไม่รู้พ่อเรามาด้วยหรือเปล่าเนาะ
บ่นเยอะๆนะหม่าม้าชอบ คุณนึกจะมาแล้ว ตัวเนึกเอาน้ำพริกตาแดงมาฝากด้วยนะอยากกิน ร้อง
นี่ตื่นหมดแล้วเหรอ
เจนนี่ตื่นมาเข้าห้องน้ำ
แล้วกลับขึ้นไปนอน ถามจริง
จาซันตื่นแล้วตกใจตอนที่หนูลงมาพอหนูลงมาได้สักพักล้างหน้าแปรงฟันเสร็จหนูตีลงมาตามต่อ
เจ้าต้องตื่นนานแล้วดิ นะเห็นไวเลสไม่อยู่ ไปเล่นไอ้เครื่องนี้ข้างหูตรงนี้ก็ว่า
โอ้ซาร่าอะไรก็ไม่รู้มันเสียปลั๊กไม่วันนี้ไม่เล่น เมื่อคืนมันก็จะเล่นละ มีการชวนคุยด้วย มีกลับแล้วหรอ ไม่อยากคุยอ่ะแล้วแบบ <laughs> อะไรวะง่วงอย่า
เออ
วันนี้ดีกว่าได้โจทย์เพลงอะไร
อีกแล้ว
มันน่าลุ้นจริงๆ
ชีวิตก็อย่างนี้แหละน้องเอ้ย
อืม
ดีกว่าไม่มีอะไรทำ ตื่นเต้นอย่างได้จบเพลง
เออ เออ รอถึงตอนเย็นเนี่ย รู้อย่างเดียวว่าเช้าแล้ว
วิมานพิโลม
เพราะว่ายังเปิดฟังในห้องน้ำเลย เพี้ยน ก็ตลกอ่ะ
อะไร
พี่ออฟอ่ะก็
อัดไว้ให้เหรอ
ที่ พี่ซาดีอัดอะไรที่เป็นเพลงเงี้ยที่พี่ออฟร้องเนี่ย จากปากช่องมาเพี้ยนตั้งแต่ท่อนแรกเลยโคตรขำอ่ะแล้วเขาบอกว่ารอท่อนนั้นค่ะ
เป็นไง <laughs>
โคตรตลก ขำเลยอ่ะ ไม่มีใครก่อกวนเลยโอ้ยเบื่อ เบื่อ
ก่อกวนอะไรมีแต่เราไปก่อกวนเขา
ไม่มีใครก่อกวนเราเลยไม่มีใครแกล้งเราด้วยเสียงที่เรานุกนิกกินข้าวด้วยแล้ว เล่นไงอะ ทำไงนะ
เฮ้ยโทรโข่งเหรอ
เออโคตรกลัวเลย พรุ่งนี้กินข้าวได้แล้ว
คิดว่าเสียงจากเบื้องบนใช่
เออแล้วแบบเหมือนเนี่ยแล้วอะไรไงค่ะจ้าจ้าเดี๋ยวไปจ้าเดี๋ยวไปจ้าอ้าวพี่ออฟเหรอ
เหมือนมากเหมือนมาก
ขอบคุณ ไม่เห็นมีใครให้ล้อเลยของชีสของชีส จริง พี่แม็กจะเป็นขนมตุ๊บตับแทนพี่ออฟปะ
ทำเขาอย่างนั้นเหรอ
เออมันหน้าหวั่นไส้หน้าตุ๊บตับอย่างนี้นะ
ได้ ไอ้แม็กทุบคืนนะ
ว้าย ไม่
พี่แม็กอยากหักไอ้นี้มาฟันดาบไปมากเลย
ท่าทางจะมัน
ฮะ
ท่าทางจะมัน หนูเคยวิ่งไปโชว์แล้วโคตรเจ็บเลย หน้ามาสวยเลยจ้ะ
อุ้ย อุ้ย
น่ารักเดียว
ไม่เคยตัดมาเตอร์เลยอะ ฮัลโหล หัวไม่หายอะพี่เล็ก
เอาปัญหาเกิด
ต้องรีบบอกพี่ชาลีหน่อยดิ
เชอรี่ SOS ด่วน
ติดไว้ก่อนใช้ได้เหมือนกันอยู่
เฮ้ยไหน ขอดูหน่อยดิ
แค่หัวไม้หาย เดี๋ยวรอพี่ก็ซ่อมให้
เออว่ะ
นั่นมันเครียดยิ่งกว่าอะไรเลย
เฮ้ย
ที่อาบน้ำเหรอลูก
ฮะ ปิดนะโลน
โอ้
รัช
พี่ท
what's up
ดาว
ี good night ไอ้ good morning
ปิดทำไม
คุณนาย
แสงมันเข้าแล้วเดี๋ยวมันมัว
อะไรนะอะไร
แสง
ไอ้
มันมัว
มันเข้าแล้วมันมัว
นี่ก็คือชอบแสงสว่างไง
เขากลัวแสงสว่าง
จริงเหรอ
อ๋อ
บ้าหรือ พูดเล่น
ถามจริงหลัง
อุ้ยทำไมหนูอ่ะ หั
ไม่เหรอ
วไม่ไม่มี
เพิ่งหลุดเหรอ
ไม่รู้อ่ะโล โล
เอาละครับ นอน
หนูเปลี่ยนมา4 อันแล้วนะ
เสียตังค์แล้ว
ถามจริง
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันเสียหรือยังไงเห็นพี่เขามาเปลี่ยนในตัวเครื่องอ่ะ
บินมัน
4 รอบแล้ววะ
บินส่งไปที่บ้านแล้วครับ
ส่งไปหลายพัน
เฮ้ย
จาซอน
What's up man ที่หน้ามาหนูอ่ะ
เออวันนี้ซอนดูแปลกตา
หนูก็แปลกหนูเองเหมือนกันนะ
ฝึก
ตลกเนาะ แบบ
คนอื่นตื่นหรือยังอ่ะ
วันนี้ตื่นมาเข้าห้องน้ำเจนี่ขึ้นไปยังหรือว่ายังอยู่ในห้องน้ำ
แต่พี่ตอนนี้ขึ้นไปนอนต่อ อุ้ย เฮียนั่นเนี่ย
อืม
หัวไม่หายไปไหนนะ
อืม
อย่าไปเครียดเลยซอน
ไม่หรอกครับแม้ว่า ไม่เท่าไหร่หรอกอันนึงก็เป็นพัน
เฮ้ยแพงกว่าพันนะพี่แม็ก
โอ้ไม่หรอก
ทั้งหมดเลยอะ
อ๋ออันนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ยหรือว่า
นั้นหลักหมื่นครับน้อง
หนูนึกว่าหนูเฮ้ยทำไมมันหายไปได้ไงงงนะทำไมคนอื่นไม่เห็นหายบ้างเลยวะ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับเห็นเปล่า
ไม่กินข้าวยัง
มันไม่ก็หาย
จริงเหรอ
เฮ้ยไหนพี่แม็กดูหน่อย
แต่ของเราไม่
หนูว่าหายของจริงเลยเนี่ย
เขาไม่ได้ทำอะไรนะไม่รู้ตัวนะ
จริงเหรอ
ไหนอะ
นะ หายเหมือนกัน
หัวไม้หายไปไหนอะ
อ้าวแม่
เขาไม่ได้ทำอะไรนะ
เฮ้ย แต่ว่าพูดมากไปมันก็ไม่เกี่ยวนะ
จะซอน
หรือว่าพี่เขา เราเป็นผู้ประชาพี่ก็เลยเอาไอ้หัวออก
หรือเป็นแบบใหม่หรือเปล่า
งั้นเราก็ต้องโดนด้วยสิ
แต่พี่ทีหายปะ
ไม่พี่ยังอยู่
เออของทำไมมันลง
ดิวตี้อาบน้ำเหรอ
มีเสียงเล็ดลอดมา
โอ้ยบอกว่าทำไม
แม่กินข้าวเรียบร้อยแล้วเหรอ
เมื่อกี้อะไรลองทองแล้วเดี๋ยวรอกินข้าวเที่ยง
เหรอ
ต่ำไปปะ
ก็ไม่รู้จะแขวนที่ไหนดี
แขวนตรงหัวมุมนี่ไง
นี่ไง พี่นี่ไงหมุดเนี่ย
พี่
ฮะ
เนี่ยพอดีเลย
สูงไปปะสำหรับพวกหนูอ่ะ
อ๋อ
ได้พอดีเลย
โอเคเลย
ชาร์จมา
เยี่ยมเลย
ใช้ได้เลยพี่ว่าเหยียบมานิดนึง
แต่เช้ามา แต่เช้า ชาร์จมาแต่เช้าเลยมาคนละสี
เอ๊ะอยู่เดี๋ยวนะอยู่นี่ดีแล้ว
หนูว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าไหม
มันจะได้ถอยได้
โอ้ยแบบ
มา
เป๊ะเลย
สีละ